สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ หลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะกวนอะไรกันนะสีเหลืองๆนะคะ ใช่ขนมหรือเปล่า ค่ะ คลิปนี้จะมาเฉลยนะคะ พี่ปุ้ยกำลังกวนเจลอาบน้ำสูตรขมิ้นค่ะ ผสมน้ำผึ้งป่าด้วยนะคะ เราใช้ขมิ้นของบ้านวังหอนนะคะ กวนเสร็จแล้วก็จะได้สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เอามาบรรจุลงขวดเลย ขวดนี้ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เรียบร้อยนะคะ หนึ่งขวด เราก็บรรจุให้เต็มๆเลยนะคะ ทุกคนว่าสีสวยไหมคะ ปิดฝาเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งขวดเต็มๆเลย แล้วเสร็จแล้วเราก็มาแปะฉลากกันนะคะ ค่ะ แปะด้านหน้าแล้วก็แปะด้านหลังด้วยนะคะ สินค้าของเราจดทะเบียน OTOP ด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ รอบนี้ผลิตตามออเดอร์นะคะ สิบห้า ขวดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มา wrap ด้วยฟิล์มหดนะคะ เพื่อรอส่งให้ลูกค้านะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ตามนี้เลย แอดวังหอนนะคะ